28 มกราคม พ.ศ. 2565 เอานะครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านด้วย วันนี้พวกเราจะมาตั้งเสาปูนกันนะครับ โดยการนำเสาปูนวางไว้บนบุชชิ่งที่เราเทเอาไว้นะครับ แล้วก็ทำการขันชะเนาะทุกต้นเลย แล้วก็ปรับระดับความตรง แล้วจากนั้นก็ทำการเทปูนปิดตีนเสาอีกทีนะครับ ขั้นตอนนี้น้องชายของผมและก็ช่างอีก2คนจะช่วยกันทำ ส่วนนี้ก็เป็นขั้นตอนหลังจากที่ขึ้นเสาเอกเสร็จแล้วก็จะมีการปลูกต้นกล้วยและก็ต้นอ้อยนะครับ ที่เอามาขึ้นเสาเอกนั่นเอง โดยพ่อกับแม่ผมก็เป็นคนขุดหลุมปลูกครับ
แต่ก่อนถ่ายไปเปลี่ยนเลนส์ไปได้ไง เป็นเพราะเราถ่าย 4K มันเลยเปลี่ยนเลนส์
เวลาผ่านไปไม่นานมากนัก
อืม
คุณพ่อและคุณแม่ของผมก็ทำการปลูกต้นกล้วยและก็ต้นอ้อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เออแบบ
ต่อมาพ่อของผมก็จะมาไล่เช็คระดับเสาทุกต้นโดยใช้ระดับน้ำในการเช็คเสานะครับ ว่าเสานั้นตรงแล้วหรือยัง 29 มกราคม พ.ศ. 2565 หลังจากเมื่อวานที่เราตั้งเสาปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่างและน้องชายของผมแล้วก็พ่อของผมนะครับ ก็จะทำการต่อเสาไม้นั่นเอง หลังจากที่เราเตรียมเสาปูนเสร็จแล้วเราก็มาต่อเสาไม้นะครับ โดยจะเริ่มต่อจากเสาที่เตี้ยที่สุดไปเสาที่สูงที่สุดครับ หลังจากที่ติดตั้งเสาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พ่อของผมก็ทำการตีค้ำยันเสาไม้เอาไว้นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งตัวรองไม้รองกระดานพื้นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร ขั้นตอนนี้เราจะไม่ตีตะปูนะครับ เราจะใช้หัวสกรูตัวยาวนะครับ ใส่สว่านไฟฟ้าแล้วก็ยิงล็อกเอาเลย ซึ่งเป็นอะไรที่สะดวกมากนะครับ แล้วก็แน่นหนาด้วย เพราะว่าไม้มันตีตะปูเข้ายากนะครับ เราเลยใช้วิธีการนี้แทน วันที่ 30 มกราคม พ.ศ. 2565 สำหรับวันนี้พี่ก็จะพาน้องๆมาดูวิธีการ ต่อเสา ปูนกับเสาไม้นะครับ ที่มีความยาวมากๆกัน วิธีการนี้นะครับเป็นวิธีการพื้นบ้านมากๆเลยนั่นก็คือใช้เชือกนะครับ มัดตัวหัวเสาเอาไว้แล้วก็ต่อนั่งร้านนะครับ พอต่อนั่งร้านได้แล้วก็จะใช้การพยุงตัวเสาขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้เชือกดึงขึ้นไปนั่นเอง ซึ่งต้องช่วยกัน 3 คนในการพยุงหัวเสานะครับ แล้วอีกคนหนึ่งช่วยดึงเสาขึ้นนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับอาจจะดูยากลำบากนิดนึง แต่ว่ามันก็เป็นไปได้อย่างราบรื่นเลย ซึ่งจังหวะนี้นะครับเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้เวลามากๆเลยในการขึ้นหัวเสาแต่ละเสาต้องใช้ความระมัดระวัง อย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าต้องช่วยกันค่อยๆเข็นเสาและก็ค่อยดึงหัวเสาขึ้นไปข้างบน หลังจากที่พ่อและน้องชายและช่างดึงเสาได้ตั้งตรงแล้วก็ทำการผูกเสาไว้กับรอกนะครับ แล้วก็ใช้รอกดึงเสาขึ้นอีกทีนั่นเอง ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ แต่ว่ารอกค่อนข้างที่จะมีปัญหาก็เลยใช้เวลาไปค่อนข้างที่จะนานเลย ขั้นตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนตำแหน่งของการผูกรอกไปเรื่อยๆนะครับ โดยการขยับตัวรอกแล้วก็ตัวเสาขึ้นไปทีละนิดทีละนิดต้องช่วยๆกันดูแล้วก็ช่วยๆกันระมัดระวังมากๆเลย หลังจากที่ช่างแล้วก็น้องชายของผมนะครับทำการผูกรอกใหม่เสร็จแล้ว เราก็จะเริ่มดึงรอกอีกรอบกัน ขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเริ่มดึงรอกให้ตัวเสาขึ้นไปสูงเรื่อยๆเรื่อยๆเลย เพราะว่าตัวรอกมันมีปัญหาอย่างที่ผมบอกนะครับ ขั้นตอนเลยเป็นไปได้อย่างล่าช้านิดนึง แต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ เห็นได้ว่าตัวเสาก็เริ่มขยับขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จากการที่เราใช้รอกดึงตัวเสานะครับ ต่อมาก็จะให้ช่างอีกคนลงมาช่วยขยับตีนเสาไม้นะครับ เพื่อที่จะนำมาประกบกับหัวของเสาปูนให้แนบสนิทนั่นเองเวลาผ่านไปไม่นานนะครับ ในที่สุดตีนเสาไม้แล้วก็หัวเสาปูนได้ประกบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะพยุงเสาไม้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการขันชะเนาะนั่นเอง หลังจากช่างลงไปเอาเชือกแล้วก็ไม้ชะเนาะมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เราก็แค่ขันชะเนาะตรงตีนเสาแล้วก็หัวเสาปูนนะครับ ให้แนบสนิทกัน สิ่งที่ผมลืมบอกไปหลังจากที่ขันชะเนาะตึงแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้ชะเนาะมันหมุนกลับ เราก็ต้องล็อกตีนชะเนาะเอาไว้ด้วยเชือกด้วยนะครับ หลังจากที่ทำการขันชะเนาะเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะทำการเจาะรูเพื่อใส่น็อต โดยการเจาะรูเนี่ยเราจะเสียบสว่านเข้าไปในรูของ หัวเสาปูนนะครับ ที่มีการเจาะเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว การเจาะรูเราต้องเจาะให้ทะลุเสาไม้นะครับ เพื่อที่จะเอาน็อตมาใส่และก็ขันล็อกน็อตได้นั่นเอง หลังจากที่เจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ล็อกให้แน่นแล้วก็ตอกไม้ค้ำยันอย่างที่เห็นครับ เวลาผ่านไปไม่นานนะครับ ก็ขึ้นเสาตัวใหม่เสร็จอีกต้นแล้ว ทำแบบนี้ซ้ำไปวนไปนะครับ จนเสาครบทุกต้นนั่นเอง วันที่ 31 มกราคม พ.ศ. 2565 หลังจากเมื่อวานนะครับ พ่อของผมและช่างและก็น้องชายก็ได้ทำการต่อเสา 3 เสาตรงกลางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำการติดตั้งไม้รองที่รองกระดานพื้นเสร็จแล้วนะครับ
ตัวหนึ่งนะมุดหนีไปแล้วนะ
ส่วนนี้ก็คือคุณแม่ผมที่ตื่นมาเช้าๆเพื่อให้อาหารปลาในบ่อของเรา
นั่นน่ะมาตัวนึง
มีปลาด้วยมั้ย
นั่นเอง
เออปลานิลตัวหนึ่งแล้วก็ปลาทับทิมนั่นตัวหนึ่งแต่ปลาดุกเราไม่เห็น
ในนี้ก็จะมีปลาอยู่หลายชนิดเลย 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะทำการตั้งเสาไม้หรือว่าต่อเสาไม้กับเสาปูนให้เสร็จทุกต้นเลยนะครับ ซึ่งนั่งร้านมีความสูงไม่พอและตัวรอกนั้นไม่ดีมากนัก เราเลยสั่งรถเครนนะครับมายกเสาที่มีความสูงประมาณ 8 เมตร เพื่อที่จะทำการต่อเสาต่อไป สำหรับขั้นตอนนี้นะครับมันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเลย เพราะว่าการใช้รถเครนทำให้การทำงานนั้นรวดเร็วมากขึ้นเป็นหลายเท่าตัวนะครับ ขั้นตอนเดิมๆซ้ำๆก็กลับมาใช้รถเครนยกเสา ใช้คนพยุงและตั้งเสาให้ตรง หลังจากที่ตั้งเสาตรงแล้วนะครับ ก็ทำการหย่อนเสาลงมาเพื่อให้เสานั้นลงล็อกกับหัวเสาปูนนั่นเอง เมื่อลงล็อกนะครับ เราก็จะทำการขันชะเนาะและเจาะรูเสาหลังขันชะเนาะเสร็จนะครับ ใช้ดอกสว่านเบอร์ใหญ่นะครับ เจาะนำร่องด้วยหัวเสาปูนนะครับ ทะลุไปหาเสาไม้ และก็ทำการขันน็อตต่อไป หลังจากที่เราขันน็อตแล้วก็ตีไม้ค้ำยันเสร็จแล้วนะครับ เราก็เตรียมขึ้นเสาต้นต่อไปกันเลย โดยขั้นตอนนี้ก็มีคุณแม่ผมเข้ามาร่วมแจมด้วย คุณแม่ผมช่วยยกไม้และก็ขนอุปกรณ์ต่างๆมา ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือการตั้งเสาไม้ขนาดใหญ่ เป็นเสาหน้าจั่วหน้าบ้านนั่นเอง ซึ่งเสาไม้พวกนี้นะครับมีความหนักมากๆเลย เราจึงต้องใช้เครนในการตั้งนะครับโอเค หลังจากที่ใช้เครนยกนะครับ เราก็จะนำไปวางตรงตำแหน่งบุชชิ่งที่เราเทเอาไว้ เมื่อรถเครนยกเสามาตั้งตรงตำแหน่งที่เราเทบุชชิ่งเอาไว้นะครับ ก็จะมีคุณพ่อผมที่ขึ้นไปช่วยเล็งหัวเสานะครับ ว่าตรงไม่ตรงยังไงนะครับ แล้วก็ทำการล็อกตีนเสาเอาไว้พร้อมเทปูนต่อไป การวางตำแหน่งเสาต้นแรกผ่านไปด้วยดีนะครับ มาฟังความคิดเห็นของคุณแม่กัน
คุณแม่ครับคุณรู้สึกยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้บ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้นและพะวง
ซึ่ง
ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่ภาวนาให้มันสำเร็จ
มันเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยเนาะ
ครับผม
ต่อมานะครับจะเป็นเสาต้นที่ 2 ที่มีความสูงเยอะกว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็มีความโค้งงอเป็นเอกลักษณ์เสาต้นนี้นะครับ ก็จะต้องใช้คนช่วยพยุงช่วยดูแล้วก็ตีไม้ค้ำยันนะครับ เพื่อให้ได้ตำแหน่งที่แม่นยำนั่นเอง ซึ่งก็เป็นไปได้ด้วยความยากลำบากนะครับ เลยสำหรับเสาต้นนี้ เวลาผ่านไปไม่นานมากนักนะครับ ช่างก็ทำการตีค้ำยันใกล้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเสาอีกต้นที่ทุกคนช่วยกันตั้งขึ้นมาแล้วได้อย่างราบรื่น
คุณรู้สึกยังไงกับงานนี้มั่งครับ
ไม่ได้กินข้าว
ต่อมานะครับเรามาถึงน้องเล็กนั่นก็คือเสาต้นสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งเสาต้นสุดท้ายผมไม่ได้ถ่ายตอนเครนยกขึ้นนะครับ แต่ถ่ายตอนที่มันเสร็จไปแล้ว ก็เหมือนเดิมนะครับ ตีค้ำยันล็อกเสาทุกต้นนะครับ ไม่ให้โยกหรือเอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นเสา 12 ต้นนะครับ ที่เราใช้เวลาตั้งทั้งหมด 4 วันด้วยกันครับ เอานะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ